ฉันคือบอสมังกรและนี่ก็คือครอบครัว Italian Brainrot ของฉัน ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกฉันจะต้องตาย และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันโหดขนาดไหน กดไลค์ให้กับพวกฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
ในวันนี้พี่เจฟเลยกลับมาสวนสัตว์อีกแล้ว เย้ เรามาดูกันอีกรอบนะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีอะไรอัปเดตที่มาใหม่บ้างเออเออเบเบเบโอ้เกือบเลยแล้วนะเนี่ยโอเคครับอันดับแรกก็จะต้องไปซื้อบัตรทางเข้าก่อนเลยละกันสวัสดีครับ
หวัดดีพ่อหนุ่มอ่าวันนี้มากี่ท่านเอ่ย
มาคนเดียวครับ
งั้นเหรอ แต่ฉันขอบอกก่อนนะว่า ถ้าเข้าไปข้างในแล้ว ห้ามส่งเสียงดังและห้ามดื้อเด็ดขาด
โอเคครับได้เลย
เชิญเข้าไปข้างในได้
อ่าซื้อบัตรเรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคเข้าไปข้างในเลยละกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้คือสัตว์สายพันธุ์ไหนเอ่ย เดี๋ยวมันไม่ใช่สัตว์นี่นา นี่มันคือเจ้าหนูพิซซ่าจาก Steal a Brainrot นี่นาเฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมาอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ดูสิไอตัวนี้มันเหมือนกับหุ่นยนต์เลย แต่ว่ามันถือพิซซ่าไว้บนหัวด้วย บ้าไปแล้วใครมาจับมันขังไว้ตรงนี้ล่ะเนี่ย
มันน่าจะเป็นปีศาจจาก Italian Brainrot แน่เลยนะครับทุกคนเอ๊ะสองตัวเลยนะครับโอ้โห แล้วสวนสัตว์แห่งนี้ทำไมไปจับมันมาแล้วเนี่ยโอ้ย
ว้าว ดูสิเพื่อน ในที่สุดก็มีมนุษย์หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเราแล้ว พวกมันยังไม่รู้ตัวว่า พวกมันจะต้องตาย จะต้องเป็นอาหารของพวกเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดเราก็จะได้กินมนุษย์เป็นอาหารแล้ว แฮ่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 สนใจที่จะกินพิซซ่าอร่อยอร่อยไหมเอ่ย ฮ่าฮ่า
บนหัวของพวกมันก็จะมีพิซซ่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคครับไปดูโซนถัดมากันต่อดีกว่านะครับโซนแรกก็เจอกับเจ้าหนูพิซซ่าจาก Brainrot แล้วนะครับทุกคนโซนถัดมาเขาบอกว่าก็มีแต่สัตว์นี่นานี่คือสวนสัตว์แล้วก็มีตู้กดน้ำอยู่ตรงนี้เออดูเหมือนว่าน้ำหมดอีกแล้วโอ้ยอดกินเลยโอเคโซนถัดมากันเลยนะครับโซนนี้มีอะไรเอ่ยโซนนี้เอ๊ะ เดี๋ยว นี่มันคือเจ้าพวกจาก Italian Brainrot นี่นะโอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
เฮ้ยดูสิ มันคือสัตว์สายพันธุ์ไหนวะเนี่ย เอ๊ะตัวสีดำมันไม่เหมือนกับสัตว์เลย มันเหมือนกับอุปกรณ์การเกษตรของฉันที่อยู่ที่บ้าน เฮ้ย บ้าไปแล้ว อะไรวะเนี่ยสวนสัตว์แห่งนี้
มันไม่ใช่สัตว์ครับ มันคือปีศาจจาก Italian Brainrot โอ้โห ดูหน้าตาของมัน โอ้โห ดูน่ากลัวมากๆเลย
ทำไมกลิ่นพวกมนุษย์ช่างหอมขนาดนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันหิวฉันอยากจะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้กินแล้วเฮ้ยใครมันจับฉันมาขังไว้ที่นี่วะเนี่ยถ้าฉันออกไปได้แล้วก็พวกมนุษย์พวกนี้แกไม่รอดแน่แกจะต้องเป็นอาหารของฉันเออเออฉันหิว
เหมือนมันอยากจะออกมาจากสวนสัตว์เลยนะครับทุกคน โอ้มันกำลังขยับตัวไปมาเลยตอนนี้ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ ไปดูโซนถัดมากันเลยนะครับ โซนถัดมา เอ๊ะ นี่มันคือเจ้า หมายูนิคอร์นนี่นา แต่ว่าเป็นปีศาจหมายูนิคอร์นจาก Italian Brainrot โอ้ ตัวโคตรใหญ่ไปเลย
นั่นน่ะสิดูสิหมาสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยตัวของมันเหมือนกับดาวเสาร์เลยแล้วมันก็มีเขาด้วยเอ๊ะสวนสัตว์แห่งนี้น่าจะเป็นสัตว์แปลกแน่เลย
มันคือสัตว์กลายพันธุ์ครับไอ้เจ้าตัวนี้เออไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิเฮ้ยว่าแต่มันกินหญ้าเป็นอาหารไหมเอ่ยไอ้สัตว์ตัวนี้
คิดว่ามันน่าจะกินเนื้อสดๆเป็นอาหารนะครับเพราะมันไม่ใช่หมาธรรมดา
ฉันอยากจะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้กินแล้วเฮ้ยทำไมเนื้อของพวกมันจึงหอมขนาดนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันหิวฉันไม่อยากจะกินหญ้าเป็นอาหารแล้วฉันต้องการที่จะกินมนุษย์เป็นอาหารเท่านั้นเฮ้ยปลดปล่อยฉันที ถ้าฉันออกไปได้ฉันจะจับพวกมนุษย์พวกนี้กินให้หมดเลยเฮ้ยปล่อยฉันปล่อยฉัน
อู้กล้ามขาของมันเป็นมัดๆเลยนะครับทุกคนโอ้โห มันน่าจะแข็งแรงมากๆเลยไอ้เจ้าปีศาจหมายูนิคอร์นตัวนี้โอเคตอนนี้พี่เจฟลียังไม่เจอสัตว์ปกติสักตัวเลยนะครับถัดมาโอ้โหตัวตัวตัวยังใหญ่ไปเลยนี่ก็คือเจ้า มังกร Italian Brainrot อีกแล้ว
เฮ้ยดูสิสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยสัตว์ชนิดนี้มันเหมือนกับมังกรชัดๆเลยดูยังไงก็เป็นมังกรโอ้โหตัวยังใหญ่ไปเลย
ใช่แล้วครับมันคือเจ้ามังกรจาก Italian Brainrot โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับว่าแต่ไปจับพวกมันมาได้ไงเอ่ยตัวใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยตั้งแต่ฉันเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยมังกรอยู่ในสวนสัตว์ด้วยว้าวคงจะต้องเป็นสัตว์ที่หาดูยากๆแน่เลย
ใช่แล้วครับ
ว่าแต่มันจะออกมากินพวกเราไหมเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแต่มันออกมาได้ไหมเอ่ยไอ้เจ้ามังกรตัวนี้
ว้าวในวันนี้มีพวกมนุษย์หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเราเยอะเลยเตรียมตัวให้พร้อมพวกเรา พวกเราจะต้องออกไปจากสวนสัตว์บ้าแห่งนี้ให้ได้ หลังจากนั้นพวกเราก็จะจับไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคนที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเรา กินพวกมันให้หมดเลยหนอแด่บังอาจมาจับครอบครัว Italian Brainrot ของฉันมาขังไว้ พวกแกจะต้องตายเท่านั้น ไอ้พวกมนุษย์ฮ่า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 
มันตัวใหญ่ขนาดนี้ มันสามารถออกมาได้ไหมเอ่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันดูสิ แต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะติดอะไรสักอย่าง มันก็เลยอยู่นิ่งกับที่
น่าจะใช่นะครับทุกคน โอ้ถ้ามันออกมาได้แล้วก็ น่าจะไม่มีใครรอดแน่เลยนะครับ โอเค ไปดูโซนถัดมากันต่อนะครับทุกคน โซนถัดมา เอ๊ะ นี่มันคือเจ้า มันฝรั่งขับรถไถนี่นา โอ้โห อยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย ดูสิมันขับรถไถด้วยไม่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงเลย เฮ้ดูแปลกๆนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ดูน่ารักดีเหมือนกัน ฉันก็อยากจะได้มันไปช่วยงานทำไร่กับฉันหน่อยละกัน
โอ้โห มันคือปีศาจมันฝรั่งขับรถไถครับ
เฮ้ย ดูเท่มากๆเลยดูสิ มันใส่แว่นดำด้วย
เอ๊ะ แต่ว่า มันถือปืนด้วยนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีปืนด้วย
เฮ้ย ใช่เหรอ นั่นใช่ปืนเหรอ ไม่ใช่ไม้เหรอ เฮ้ย ตาดีแล้วเองอะ
เออ จริงครับ มันถือปืน
เฮ้ยพวกเรา ตอนนี้ไอ้เจ้ามนุษย์มันมาถึงตรงนี้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มันคงไม่รู้ตัวสินะว่า มันกำลังจะกลายเป็นอาหารของพวกเรา พวกมันไม่รอดแน่ๆ เฮ้ยพวกเรา เตรียมพร้อม เตรียมที่จะออกไปจับพวกมันกินให้หมดเลย เราจะต้องรวบรวมพลังที่มีทั้งหมด แล้วออกจากสวนสัตว์แห่งนี้กัน ฮ่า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 
มันมีปืนแบบนี้แล้วมันจะไม่ออกมาหรอครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ดูอันตรายมากๆเลยนะครับ โอเค งั้นพี่เจฟลีขอเข้าไปดูโซนข้างในอีกหน่อยละกันนะครับ โซนถัดมา โอ้โห หัวโผล่มาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมันคือเจ้าเมกาโลดอนครับทุกคน แต่ว่าเป็นแก๊งของ Italian Brainrot โอ้ย
เฮ้ยดูสิ ฉลามบ้าบออะไรวะเนี่ย มันยืนสองขาได้ด้วย แถมมันมีแขน เอ๊ะฉันเกิดมาจะเพิ่งเคยเห็น มันคือฉลามสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย
มันเป็นปีศาจครับทุกคน เออ ไม่นะ มันจะออกมาไม่ตอนนี้ มันยืนได้สูงมากๆ แถมตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว เออ ฉันอยากจะออกไปจากไอ้สวนสัตว์บ้าแห่งนี้แล้ว ฉันอยากจะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้กิน แกบังอาจมา เออ มาจับฉันขังไว้ที่นี่ เอ้ย ปล่อยฉัน เออ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการที่จะกินมนุษย์เท่านั้น ไม่ ปล่อยฉัน
ถอยห่างๆพวกมันดีกว่านะครับทุกคน มันน่าจะสามารถยื่นมือมาถึงแน่เลยนะครับไอ้เจ้าทาราเลโลทาราลาตัวนี้ โอ้ยตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ถัดมา เอ๊ะ นี่ก็คือเจ้าช้างสตรอเบอรี่นี่นา แล้วก็มีเจ้าแมงมุมแซมมี่ด้วยนะครับ
เฮ้ยดูสิเจ้าช้างสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยเป็นตัวสีชมพูโอ้ก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเดีย
มันคือเจ้าช้างสตรอเบอรี่ครับมันเป็นปีศาจ
ปีศาจบ้าบออะไรกันวะเนี่ยแกดูดีๆสินี่เจ้าช้างช้างนะเนี่ยแต่แค่มันเป็นตัวสีชมพู
อู้หรือว่าเขาแต่งตัวเป็นการแสดงของพวกมันละเนี่ยไม่ใช่ครับมันคือตัวจริงๆเลยแล้วก็มีแมงมุมด้วยแมงมุมสายพันธุ์ไหนเอ่ยตัวใหญ่มากๆเลย มันคือเจ้าแซมมี่ครับแต่ว่าเป็นร่างแมงมุมโอ้โห ตกนี้ก็เป็นปีศาจที่น่ากลัวมากๆเช่นกันนะครับ
เฮ้พวกเรา มันมาถึงตรงนี้แล้วไอ้พวกมนุษย์มันอยู่ตรงนี้เพียบเลยเฮ้ยฉันต้องการที่จะออกไปจับพวกมันกินตอนนี้เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วพวกเรารวบรวมพลังแล้วออกไปจับไอ้พวกมนุษย์ที่อยู่ในสวนสัตว์ของพวกเรากินให้หมดเลยเฮ้ยออกไปกัน
พี่เจฟลีคิดว่าในสวนสัตว์แห่งนี้น่าจะไม่มีสัตว์ปกติแล้วนะครับทุกคน งั้นพี่เจฟลีขอหนีออกจากสวนสัตว์นี้เลยแล้วกันนะครับ ขออ้อมไปด้านหลังหน่อยละกัน โอ้โห แต่ละโซนที่นี่มีแต่แก๊งของ Italian Brainrot ทั้งนั้นเลย โอเค หนีไปด้านหลังหน่อยละกัน เอ๊ะ ไปไม่ได้ครับ ตกนี้เจออีกแล้ว มันคือเจ้าวัวกายพันธุ์สามหัวนี่นา โอ้โหอยู่ตกนี้เลย
มันจะหนีไปแล้วพวกเราอย่าให้มันหนีไปได้ฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันได้ปิดทางออกด้านหลังไว้แล้วพวกมันไม่รอดแน่ถ้ามันเข้ามาใกล้ฉันอีกแล้วก็ฉันจะจับมันกินทันทีเลย
เออ ไปไม่ได้แล้วครับ โอเคครับงั้นก็หนีเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคโอเคไปกันเออเออเออเดี๋ยวตกนี้ก็มีเหมือนกัน มันคือเจ้า นินจาปาทูจาก Italian Brainrot
ฮ่าเข้ามาสิเข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยสิไอ้เจ้ามนุษย์ฉันจะเอามีดดาบนี่แหละหั่นแกเป็นชิ้นๆแล้วฉันก็จะกินแก
เออไปไม่ได้ครับโอ้ยตอนนี้ทำไมมันออกมาข้างนอกแล้วนะครับดูเหมือนว่ามันน่าจะปิดทางออกแล้วแน่เลยนะครับไปทางไหนได้เอ่ย เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีอีกแล้วครับ นี่ก็คือเจ้ากวางปีศาจโซนิกซีเตอร์ครับมันอยู่ในตู้ตกนี้เลย
เออเออมันอยู่ตรงนี้แล้วพวกเราออกไปออกไปจับพวกมันกินให้ได้เอ เนื้อของมันช่างหอมเหลือเกิน
ไปกันครับทุกคน เอ๊ะเจออีกแล้วครับนี่ก็คือเจ้าปีศาจโซนิกกลายพันธุ์อีกแล้วครับทุกคนมันเหมือนกับร่างวัวปีศาจเลยโอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้เลย
มันจะหนีไปแล้วออกไปกินมันได้เลยฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่รอดแน่เจ้ามนุษย์คนนี้มันจะต้องเป็นอาหารของฉันเท่านั้น
ไปกันครับรีบหนีกันดีกว่าไปกันเอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีรปภมาเดินตายตกนี้โอ้เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าพวกมันออกมาจากสวนสัตว์นี้แล้วครับทุกคนอยู่ไหนเอ่ยเอ๊ะไม่อยู่ครับอย่าบอกนะโอ้ยรีบหนีกันด่วนเลยไปกันไปกันครับทุกคนมันน่าจะออกมาจากสวนสัตว์แล้วแน่เลยนะครับตอนนี้เอ๊ะ จริงด้วยพวกมันออกมาแล้วนี่นะ
ฮ่าพวกเราได้เวลาจับไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้กินแล้วเหลือคนสุดท้ายมันจะต้องตายฮ่าฮ่าฮ่า
มันมาแล้วเดี๋ยวหนีไปทางไหนวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่แกจะต้องตาย
ช่วยด้วยไปมา ช่วยด้วย
ฮ่าฮ่านี่แน่เรียบร้อยในที่สุดเราก็จับมนุษย์ที่อยู่ในสวนสัตว์ของพวกเรากินไปจนหมดแล้วฮ่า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 